สวัสดีครับเป็นสมาชิกครับ วันนี้ก็วันที่ 8 ครับวันเสาร์นะเสาร์ที่ 8 ตุลาคม พบกับอาจารย์ลีโอลิชเช่นเดิมครับกับ KTV หวยฟรี Channel ครับ Line ID เข้ากลุ่มฟรีครับ KTV 999 เมื่อวานนี้เราก็เดินดีทั้งบนทั้งล่างครับ แต่บทสรุปสุดท้ายไอตัว 480 เนี่ย เข้าเรื่องเลยนะครับ 80 มันไม่เข้าของฮานอยพิเศษก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นฮานอยธรรมดาของเราก็เข้าแต่แค่สูตรคำนวณมือ แต่เข้าทั้ง2สูตรนะครับ เมื่อวานนี้เดินดีพอสมควรเด่นบนเด่นล่างสูตรเราเข้ามาครบครับ ก็ใช้งานได้ประโยชน์ได้ดีนะครับ อันนี้วันเสาร์วันนี้นะเสาร์ย้ำอีกครั้งครับเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนะครับย้ำอีกครั้งก็มาพบกับสูตรเด่นบนเด่นล่างเช่นเดิมเราจะเริ่มจากเด่นล่างก่อนนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สมาชิกประจำนะครับยอดวิวไม่เท่าไหร่นะ สมัยก่อนยอดวิวถึงแสนนะ <laughs> แล้วก็ยอดวิวถึงหมื่นนะ ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วยอดวิวหลักพัน แต่ปีนี้หลักร้อย ไม่มีอะไรมากมายครับมันขึ้นอยู่กับ YouTube นะ ไอ้ยอดวิวเยอะเนี่ยขึ้นกับ YouTube เขาจะแบบโปรโมทเราไม่โปรโมทเราใครลงคลิปบ่อยๆลงคลิปประจำเขาก็จะโปรโมทให้นะครับมียอดวิวยิ่งดียิ่งโปรโมทยิ่งเห็นหน้าเพจนะครับมันก็จะมีวิวมากขึ้นเรื่อยๆแต่ของอาจารย์ก็ลงเนี่ยคลิปเดียวแต่ละวันวันละคลิปวันละคลิปมันก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่สมาชิกประจำเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพูดไปเลยแล้วกันนะครับไม่เป็นไรอาจารย์ไม่เน้นนะครับเพราะว่าใจรักทำสนุกสนานเฉยๆนะครับทำเพื่อความสนุกนะครับ แบ่งปันแชร์ด้วยกันนะครับในแนวทางแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากมายนะ เอาละครับ สูตรเด่นล่างเมื่อวานนี้เราคำนวณได้902ออก59ครับ9เข้ามาในตำแหน่ง หน่วยล่างนี่แหละครับสูตรเมื่อวานนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคำนวณต่อเนื่อง เมื่อวานเป็นสูตรใหม่อยู่เลยวันนี้ก็ต้องเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่แล้วครับให้1เป็น1ดาวนะครับสถิติ11งวด เมื่อวานนี้10งวดเนาะวันที่7ตอนนี้ก็11วันนี้วันที่8นี่แหละครับสูตร เด่นล่าง วันนี้วันที่8ครับ ตุลาคม65โอเคครับ เมื่อวานใช้สูตรหลักร้อยบวก5บวก1บวก2คงที่ครับ4บวก5ได้9 9บวก1ได้10เอาเลข0 0บวก2ได้2ถ้ารวมแล้วเลข2หลักเอาหลักหน่วยครับ902ออก59 9เข้าหน่วยล่างใช้หลักร้อยนะครับบวก5บวก1บวก2คงที่ ถ้าจะย้อนไปนิดนึงนะครับนี่ครับหลักร้อยบวก5 5 6บวก5เป็น11เอาเลข1 1บวก1ได้เลข2 2บวก2ได้4 1 2 4ออก2 6 2เข้า10ล่าง6 7 9 9เข้า19หน่วยล่าง วันนี้ครับ3 4 6 ออก 4 6 4 6 เข้าครบ 2 ตัวล่าง อย่างน้อยก็มีดับ 1 ตัวนะครับ ดับอย่างน้อย 1 ตัว ต่อมาครับ 4 5 7 ออก 7 2 7 เข้า 10 ล่าง เมื่อวาน 902 ออก 59 9 เข้าหน่วยล่าง วันนี้ครับ หลักร้อยเลข 0 บวก 5 ได้เลข 5 ครับ 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 5 6 8 ครับ เรียบร้อยครับ เด่นล่าง 5 6 8 เดี๋ยวไปดูเด่นบนกันครับ เด่นบนเมื่อวานเราคำนวณได้เลข 480 นะครับ ออก 037 0 ไปเข้าหลักร้อย ดับไป 2 ตัวนี้ โอเค เราก็ยังโอเคครับ เข้าหลักร้อยก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะมันเด่นบน เมื่อวาน 2 ดาว วันนี้ก็เป็น 3 ดาวนะครับ ดาวไม่ขยับเท่าไหร่นัก 13 งวด เคยทำได้เกือบ 10 ดาวเลยนะครับ เด่นบน วันนี้วันที่ 8 ตุลาคม 65 เมื่อวานใช้สูตรอะไรครับ หลักร้อยบวก0บวก4บวก2คงที่เนาะ0 4 2 หลักร้อยนะครับ นี่ครับเมื่อวานเลข4บวก0ได้เลข4 4บวก4ได้8 8บวก2เป็น10ได้เลข0 4 8 0 ออก0 3 7 0 เข้าร้อยบนนะครับ ถ้าจะดูสูตรนี้สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ไปที่ขยับไปที่ 13 งวดแล้วนะครับ นี่ครับ0เข้าร้อยบน 0 1 9 6 เข้า 10 ร้อยบน 6 6 8 6 เข้า 10 บน 1 6 9 5 เข้า 10 บน 8 5 9 8 เข้า 10 บน 9 8 3 5 เข้า 10 บน 4 5 0 นะครับ แล้วเมื่อวานนี้ 0 เข้าร้อยบน 0 3 7 หลักร้อยครับ บวก 0 4 2 คงที่ วันนี้ครับ0บวก0ได้ 0 0บวก4ได้ 4 4บวก2ได้ 6 0 4 6 มีเลขไหนชนกันไหมครับ เลข 6 ครับ วันนี้เลข 6 นะครับ ชนกันบนล่าง เอาละครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ